กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันช่วงแรกของวันที่ ยี่สิบแปด ครับวันพุธมื้อนี้ วันพุธที่ ยี่สิบแปด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลังจาก ที่ทางแอดวิไลนะครับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า สำหรับตัวเลขแนวทางที่ทางช่องเฮาติดตามกันอยู่นี่นะครับ แอดวิไลก็ได้ปล่อย ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันหลายสำนักแล้วนะครับ ครับมาในคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางของน้องฟ้างามนะครับน้องฟ้างาม งวดประจำวันที่หนึ่งครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ งวดนี้สัญจรจังหวัดบึงกาฬนะครับอีกบ่กี่วัน นะครับรัฐบาลก็จะประกาศผล แนวทาง นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนให้ทราบกัน นะครับ ครับแนวทางของน้องฟ้างามครับงวดนี้นะครับมาลุยกันมาสู่กันกับสัญจรบึงกาฬนะครับ อาจจะเป็นจังใดนั้นเรามารอติดตามกัน นะครับแต่ละสำนักแนวทาง สองสามงวดที่ผ่านมานะครับ กะ ถือว่าหลุดกันหลายสำนักนะครับที่ทางแอดวิไลได้นำเสนอ ฝากตอน เอฟ ซี กันนะครับถือว่าหลุดกันหลายสำนัก อาหลุดเขาก็ว่าหลุดนะครับเข่าเขาก็ต้องว่าเข่านะครับแนวทางตัวเลข ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักคำนวณจากสำนักต่างๆล้วนแล้วความตั้งใจนะครับอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันทุกคนแน่นอนนะครับ เพิ่นจึงหานะครับ ตัวเลขแนวทางครับคำนวณมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ น้องฟ้างามก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่มีความตั้งใจสูงขึ้นกันนะครับเพื่อว่าอยากมอบโชคมอบลาภให้ เอฟ ซี นะครับ เพื่อจังได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางแอดวิไลขอบอกนะครับที่แอดวิไลเพิ่นให้มานะครับได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี ทางช่อง ทุกๆสำนักครับล้วนแล้วเพิ่นให้มาโดยความเสน่หา นะครับไม่มี นะครับ ค่าตอบแทนใดๆนะครับก็นอกจาก แนวทางที่โชคที่หมาน นะครับ เอฟ ซี อยาก ช่วยเหลือค่าน้ำชากาแฟของเพิ่นนั่นก็เป็นเรื่องของ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอนะครับ บางคนก็มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ ฝากค่าน้ำชากาแฟผ่านแอดวิไลมานะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาด้วย ด้วยการใจทำบุญอยู่แล้วนะครับบางท่านก็ เฮาก็คิดเห็นเอานะครับ นั่นคือเรื่องของตัวเลขแนวทางที่นำมาเสนอ นะครับนานๆที่ นะครับแอดวิไลจะเว้าเรื่องนี้ให้ เอฟ ซี ได้ฟังกัน ต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับ ให้มาด้วยความเสน่หานะครับให้มาด้วยความ ใจอยากแบ่งปัน นะครับเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ ครับ พูดคุยกันถามข้าวถามข้าวกันมาพอสมควรนะครับ แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับของน้องฟ้างาม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย เราจะมาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับเลขวิ่งของน้องฟ้างามครับงวดนี้ จะเป็นตัวใดนะครับสำหรับสายวิ่ง ครับวันนี้น้องฟ้างามวิ่งมาที่ ได้มาที่สองกับห้า อ่ะสองกับห้านะครับ จับคู่นะครับเริ่มกันเลยจับคู่นะครับคือ คู่แรกครับสองหนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า ต่อไปครับ ห้าห้า อ่ามีเบิ่นพร้อมนะครับมาห้าห้า ต่อไป สี่หก หกเก้า เก้าเจ็ด อ่ะลองฟังห้ามจับมาให้เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดสุดท้ายครับ มีแปดชุด ชุดสุดท้ายคือ แปด ห้า อ่ะ นี่คือแนวทางตัวเลขของน้องฟ้างามครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเอาฝากแชร์ไปนะครับ แคปหน้าจอกัน แนวทางของน้องฟ้างามนะครับจะเป็นบน บนบวกล่างนะครับ บนบวกล่าง นะครับ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะครับของน้องฟ้างามนะครับมีนะครับวิ่งสองกับห้านะครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ สองกับห้าบนล่างนะครับจับคู่ครับมีสอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สี่ หก หก เก้า เก้า เจ็ดแล้วก็แปด ห้านะครับ มีทั้งเบิดทั้งมวลนะครับแปดชุด แต่น้องฟ้างามนะครับวงกลมให้แค่ อ่า วงกลมให้แค่ สองคู่นะครับ วงกลมให้แค่สองคู่ก็คือ อ่า สองหนึ่งนะครับอ่าวงกลมให้สองหนึ่ง แล้วก็ อ่าเก้าเจ็ด ตัวรองนะครับคือหาหนึ่ง อ่าห้าหนึ่งนะครับเป็นตัวรอง นะครับ นี่คือตัวเน้นย้ำนะครับของน้องฟ้างามนะครับ อ่าถือว่าสรุปเลยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับสรุป สรุปวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหกแปดนะครับนี่คือมือสรุปตัวเลขแนวทาง นะครับแคปหน้าจอกันนะครับ อาสุดท้ายนี้จะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป เอฟ ซี ทางช่องนะครับ อาจจะได้กะให้แนวทางตัวเลขที่แอดวิไลนำเสนอทุกสำนัก เฮงๆปังๆกันนะครับสัญจรบึงกาฬเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ